คนมันจะดังอะนะ เอาอะไรมาฉุดมันก็ไม่อยู่นะครับ มันก็เหมือนลิเวอร์พูลของเรานี่แหละ ทีมที่มันจะเป็นแชมเปี้ยนเนี่ยนะ ต่อให้เจอวิกฤตขนาดไหนนะครับ มันก็ผ่านพ้นได้ เหมือนในหลายๆเกมที่ผ่านมานะครับ ของทีมเรา รวมทั้งเมื่อคืนด้วยนะครับ ไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ จิ้งจอกสยามนะครับ ลุ้นหนีตกชั้น ซึ่งจริงๆมันก็ลุ้นยากอยู่แล้วล่ะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวทีมเลสเตอร์เองนะครับ กองเชียร์เขาก็รู้อยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องเล่นนะครับ เพื่อความเป็นมืออาชีพ เพื่อศักดิ์ศรีของทีมนะครับ มันต้องสู้ และยิ่งเล่นในบ้านนะ King Power Stadium นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เต็มที่ของเขาแหละ และเราล่ะครับ อย่างที่ผมบอกเนี่ย ก่อนเกมนะครับ หลายๆเกมที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนจะง่ายนะครับ เจอเวสต์แฮม เจอเลสเตอร์ กูรู หรือแฟนๆอย่างเรานี่ก็ฟันธงไปแล้วนะครับว่าต้อง 3 แต้ม เพื่ออะไร เพื่อจะเป็นบันไดต่อยอดไปถึงแชมเปี้ยนก่อนที่มันจะหมด จบแมตช์ที่ 38 มันก็ได้สบายใจกันไปเลยนะครับ เป็นแชมป์ซะก่อนที่จะจบฤดูกาล ก็คิดกันอย่างนั้น แต่สำหรับผมเนี่ยมันคือเราก็อยากให้มันง่ายหรอก แต่ดูจากฟอร์มและจากการเล่นนะ ในหลายๆแมตช์ช่วงหลังๆเนี่ย ไม่ง่ายนะครับ ตั้งแต่แพ้เปแอสเชมาเนี่ย มันก็เขาเรียกว่าเสียรังวัดไปพอสมควรนะครับ บวกกับการที่ตรากตรำนะ จากก่อนนั้นมีลุ้นถึง 4 แชมป์ต้องเตะถึง 4 ถ้วยนะครับ มันก็กรอบร่างกายนักเตะมันก็กรอบ มันก็ส่งผลเป็นลูกโซ่ต่อมาเรื่อยๆนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกอะคือบุญพาวาสนาส่งนะครับ เอาช้างมาฉุดก็ไม่อยู่นะครับลิเวอร์พูลชุดนี้เล่นไม่ดีครับนะครับ แต่ก็สามารถมี 3 แต้มได้ เมื่อคืนก็เช่นกันนะครับ เจอเลสเตอร์นะครับ ไม่ว่าทีมไหนมาเจอเขาก็ตบเลสเตอร์ได้นิ่มๆนะ มีเพียงแต่ว่าก่อนที่จะมาเจอลิเวอร์พูลเนี่ยเลสเตอร์เขาไปเสมอไบรตันได้นะครับ2-2 แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะแพ้เรียบเลยครับ ไม่โดนยิง 3-0 ก็โดนยิง 2-0 1-0 2-0 เราก็คิดว่าจะมายิงเขาได้นะอย่างน้อยเนี่ยเปิดมาสัก 1-0 เร็วๆเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้สถานการณ์คลี่คลายแต่ความกดดันของการจะเป็นแชมเปี้ยนเนี่ย ไม่ว่าคุณจะมีแต้มนำทีมลำดับ2สักเท่าไหร่ นะครับแต่เมื่อเขาจี้เข้ามาแล้วก็เล่นได้ดีด้วยเอาชนะไปสวยงามด้วยนะครับอาร์เซนอลนะครับไม่แผ่ว อาร์เตต้านะอ่ะย้อนไปถึงอาร์เซนอลก่อน จัดทีมแบบ ครบถ้วนกระบวนความ <laughs> เอาตัวจริงลงซะเกือบหมดทีมนะครับในการที่จะไปต้อนม้าขาวทีมตกชั้นเนี่ย โอ้โห ไอ้ปืนใหญ่พกกระสุนปืนใหญ่ไปเพียบเลยครับถล่มแหลก4-0 ขนาดเหน็ดเหนื่อยมาจากการ ตบราชันชุดขาวนะ ก็ยังไม่ยอมนะครับอาร์เตต้าบอกยังไม่ยอมจะสู้ให้ถึงที่สุดนะครับมันก็เป็นแรงกดดันมาถึงลิเวอร์พูลของเรา เปิดเกมมาเนี่ยเล่นกับเลสเตอร์เนี่ยก็โอเคนะครับ ดูใจดูท่าทางกันอยู่พักสุดท้ายก็เป็นลิเวอร์พูลเข้าฟอร์มก็คือเข้า สามารถครองบอลได้ มีโอกาสจะทำประตู นะครับมากมายมหาศาล โดยเฉพาะซาร่าเนี่ยโอ้โหหลายครั้งเหลือเกินนะครับเปิดมาไม่กี่นาทีนี่ก็ได้ยิงแล้วครับนาทีที่2นาทีที่3นะครับ จ่อหลุดไปเดียวๆนะครับการเปิดของหลุยส์ดีอาร์สนะครับแปรด้วยซ้ายเข้าเสา2ชนเสา เดียวไม่พอกลับมาชนอีกเสาด้วยแล้วก็เด้งออกโอ้โห มันชักตังหงิดตังหงิดแล้วนะ มันชักตังหงิดตังหงิดแล้วนะว่าเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเดียวไม่พอนะครับหลังจากนั้นโดนเลสเตอร์สวนกลับมาอีก นะครับเปิดมาทางซ้ายคุกคลิกคุกคลิก นะครับ NDD ซัดนะครับแถวกรอบเขตโทษนะครับ ลูกนี้ชนเสาเช่นกัน แล้วก็เด้งออกไปเคลียร์ได้โอ้โห เอ๊หรือวันนี้มันจะเกิดการพลิกล็อกขึ้นมานะครับ เล่นไปซาร่าเนี่ยได้ยิงหลายครั้งมากเลยนะครับจากลูกคอร์สด้านซ้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซมิการ์ดมั่งแบดลี่มั่งกากโปมั่งและซาร่าอยู่ด้านขวานะครับยิงที่เสา2นะครับ ไม่ก็ติดบล็อก โดนเซฟ หรือไม่ก็ยิง หลุดกรอบไป เอ๊ะมันชักยังไงยังไง นะครับ ตอนดูเนี่ยโอเคครึ่งแรกเราก็ ยังทำใจดีสู้เสือว่าไม่เป็นไรนะครับการเป็นแชมป์เนี่ยมันค่อนข้างกดดันนะฮะ บุกจริงนะครับแต่จังหวะสุดท้ายเนี่ยมันไม่คมเอาซะเลยนะครับสำหรับผู้เล่นแนวรุกของลิเวอร์พูลเมื่อคืนก็คือใช้คอนเนอร์แบดลีย์นะเป็นแบ็คขวาแทนเทรนต์อาร์โนลด์ซึ่งมีชื่อตัวสำรองด้วย นะครับเป็นแบ็คขวาส่วนแบ็คซ้ายเป็นซิมิการ์ดนะแทนลอบโบที่ เขาเรียกว่า ประสานงากับฟานไดจนเสียไปนะครับเสีย1ลูกเกมที่เจอกับฟูลแลม เกมที่เจอกับฟูลแลมหรือเวสต์แฮมนี่แหละนะฮะเอาเจอเวสต์แฮมสินะโดนยิงแต่ก็กลับมาได้ นะครับ เลยเป็นชุดที่จำเป็นต้องจัดลงไปคอนเนอร์แบรดลีย์จริงๆเนี่ยผมก็เขาเรียกว่าก่อนหน้านั้นที่ฟอร์มเขาดีๆก่อนที่จะ บาดเจ็บไปเนี่ยจริงๆเนี่ยมัน ค่อนข้างแบบสูสีเลยล่ะเรื่องการเล่นโดยเฉพาะในเกมรับเนี่ย ค่อนข้างว่องไวแล้วก็เข้าบอลแม่นยำเกมรุกก็มีทีเด็ดในความเร็วเนาะแล้วก็ความคล่องตัว แต่จะเป็นคนละสไตล์คือไปสุดแล้วก็ไปเปิดเข้าหรือไม่ก็เติมเกมรุกแต่เมื่อคืนนี้ โอ้โหไม่รู้ เป็นการเตรียมของอาร์เนอร์ชาลอตหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันเล่นคนละสไตล์กับเทรนต์เนาะแล้วมัน ที่สำคัญคือ มันจะขึ้นหน้าอย่างเดียวนะครับที่ดูอยู่นะ บางครั้งเนี่ย ซาร่าดึงตัวเองมารับบอล แบดลี่จ่ายไป นะครับแทนที่จะประคองลายนะครับ หรือชิ่งคืนให้ซาร่าวิ่งไปเอาแบบ มุมธงอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าแบดลี่เนี่ยวิ่งสวนขึ้นไปนะครับตามช่องเพื่อจะไปทำเกมรุกกลายเป็นซาร่าต้องวิ่งนะครับวิ่งประคองบอลลงมาแล้วก็จ่ายคืนไปที่โกนาเต้ฟานไดหรืออาริซงนะครับ คือเมื่อคืนเนี่ยมันจะมีความกระโดกกระเดกกระโดกกระดาก นะแล้วมันแบดลี่เขาจะมีความแบบจับบอลไม่นิ่งนะครับแล้วก็การเล่น มันเลยทำให้การเล่นเนี่ยมันไม่เนียนตาว่างั้นเถอะ นะครับการจ่ายบอลก็เลยมีเสี่ยวหลายครั้งเลยนะครับอย่างลูก พลิก นะฮะพลิกหนีผู้เล่น ของเลสเตอร์ที่เข้ามา pressing ตอนนั้นตัวเองเหลือคนเดียวนะอยู่กลางสนามแต่ก็ยังพลิกหลบไปได้อันนั้นก็เสี่ยวเหมือนกัน นะครับ <laughs> ก็ มันเลยทำให้เกมรุกของเราเนี่ยมันไปได้นะแต่ดูแล้วมันยังขาดจังหวะที่แบบ เนียบๆเนียนๆอย่างเงี้ยเพื่อไปทำไปยิงในจังหวะสุดท้ายนะครับ โคดี้กักโปเองนะครับเมื่อวานก็ลูกเก่งของเขาคือรับแล้วก็ตัดเข้ากลางแล้วก็ยิงก็ไม่ค่อยได้ยิงนะครับแล้วก็ มันไปตื้อไปตันนะครับตรงที่กักโปเนี่ยไม่สามารถเลี้ยงไปทางซ้ายและเปิดมาได้ไงต้องตัดเข้าขวาเพื่อเปิดหรือยิง บางทีมันก็ทำให้เสียจังหวะแล้วก็มัน ยังไม่ดูไม่อันตรายนะครับส่วนดีอาร์ตนะที่รับบทบาทกองหน้านะ หายไปเลยนะครับประมาณสัก10หรือ20นาทีหายไปเลย นะครับถึงจะค่อยมามีบทบาทนะครับ ก็ เป็นเกมที่อึดอัดนะครับโอ้โหยิงแล้วยิงอีกนะครับครึ่งแรกก็โอเค พอผ่านมาครึ่งหลังเอาละ ยิ่งบ่นก็ไปใหญ่เลยครับการทำเกมเนี่ย มัน ครองบอลได้จริงบุกเขาได้จริงนะครับแต่เวลาจังหวะจบสกอร์เนี่ยมันเป็นยังไงไม่รู้มันจะต้องติดติดขัดขัดมายิงเบามั่งอย่างกักโปเนี่ยหลุดไปพลิกยิงก็เบา นะครับอย่างดีอาร์ตนะเข้าชาร์จจากลูกเปิดปาดเข้ามา ก็ข้ามคาน นะครับ โจต้าเปลี่ยนลงมานะหลังจากนั้นก็เปลี่ยนลงมาเอาโชต้าลงมาเพราะว่า ดูแล้วเนี่ยไม่ work นะไม่ work ก็เอากักโปออกเอา ดีอาร์ตกลับไปอยู่ทางซ้าย การกระชากลากเลยมันก็เป็นธรรมชาติมากขึ้นได้เปิดเข้ามามากขึ้น อย่างโชต้าเข้ามาแทนเป็นกองหน้าก็มีลูกเปิดจากด้านขวานี่เข้ามาให้มง ก็ไม่ได้มงเหมือนเรดาร์เสียนะโชต้าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นคนที่ตัวเล็กแต่มงดีมากแต่มงยังไงก็ไม่เข้านะครับมงออกมั่งโดนเบียดแล้วมงออกมั่ง นะครับ หรือมงจ่อๆเนี่ยซาร่าเปิดไปให้เนี่ย ก็ยังไม่เข้า นะครับเมื่อวานไม่แน่ใจเรดาร์เสียนะครับยังไม่กลับคืนมานะเรดาร์ของดีอาร์สเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย กลายเป็นความกดดันขึ้นเรื่อยๆนะ ผมนี่นั่งดูอยู่นี่แบบ อะไรกันเนี่ยการเป็นแชมป์นี่มันยากเย็นเหลือเกินเนี่ย คิดดูนะครับถ้าเมื่อคืนนะ หลุดเสมอ หรือแพ้นะ คิดดูแล้วกันจากที่เราต้องการ6แต้มนะครับและอาร์เซนอลเขา ถ้าจะเอาแต้มเท่าให้อาร์เซนอลชนะทุกแมตช์และเราแต้มเท่าเขาคือ5และลูกได้เสียดีกว่าแต่เมื่อคืนอาร์เซนอลเล่นยิงไป4เลยนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าเกมต่อๆไปจะยิงเยอะอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แน่นะ5แต้มเนี่ยแต้มเท่ากันในกรณีที่อาร์เซนอลชนะทุกนัดเนี่ย เกิดวัดลูกได้เสียขึ้นมาแล้วเรายังเล่นอย่างเงี้ยนะยังไม่เฉียบคมอย่างเงี้ยมีสิทธิ์นะครับว่าอาร์เซนอลเขาจะแซงลูกได้เสียได้ นะครับเมื่อคืนนี้ก็ ถ้าหลุดเสมอหลุดแพ้นี่ ความกดดันจะถาโถมเข้าไปใหญ่เพราะว่าเกมนี้ควรจะชนะเป็นที่สุดนะครับ แล้วไปเจออะไรเดี๋ยวเจอสเปอร์เดี๋ยวเจอเชลซีเดี๋ยวเจออาร์เซนอลเกิดไอ้ที่พูดมาเนี่ยมันหลุดหมดอ่ะ และอาร์เซนอลเก็บชัยชนะได้หมดเนี่ยมันจะค่อยๆไล่และช่องว่างยิ่งโคตรกดดันเข้าไปใหญ่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็โอ้โห สุดท้ายก็ต้องส่งไพ่ตายลงมานะครับก็คือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับ และสุดท้ายก็ส่งไพ่ตายลงมานะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับ พออาร์โนลงมาปุ๊บเนี่ยแหมพอเทพบุตรของเรานะครับ หลังจากที่อาจจะมีหลายคนกลนด่านะ มีหลายคนไล่ให้ไปเลยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย เราก็ยังต้องพึ่งเขาในซีซั่นนี้นะครับเพราะว่า มันเป็นจุดสลบจุดตายจุดได้เปรียบ นะเป็นไพ่โจ๊กเกอร์จริงๆเพราะว่าการเปิดบอลของเทรนต์เนี่ยมันอันตรายนะครับแล้วก็ มันจะดูเป็นธรรมชาติกับทีมลิเวอร์พูลชุดนี้มากเลยมากขึ้นเนาะ เมื่อฟุตบอลมาถึงถ้าเป็นคอนเนอร์แบดลี่เนี่ยมันต้องใช้การต่อบอลแล้วก็วิ่งหาช่องว่างเพื่อทำเกมรุกแต่ถ้าเทรนต์เนี่ยถ้าบอลถึงเขาทางขวาได้เนี่ย ลูกวางบอลของเขามันค่อนข้างแม่นยำแล้วก็ มันทำให้เพื่อนได้เปรียบในแดนหน้าเนี่ยเขาส่งให้แม่นยำมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ดีขึ้นนะ มันก็ดีขึ้นในแง่ของการจ่ายบอลแล้วก็การเล่นเป็นทีม จังหวะของลิเวอร์พูลอ่ะผมพูดอย่างนี้ดีกว่า นะครับมันจะเป็นจังหวะที่ <coughs> ตัวหน้าเนี่ยมันจะคอยสลับหาช่องว่างหา ทิศทางการวิ่งหาพื้นที่ว่างเพื่อให้เทรนต์วางบอลให้ได้นะครับเพราะว่ามันเชื่อขนมกินได้เลยว่าวางถึงเท้าคุณแน่นอน นะครับไม่ว่าจะซาร่าหรือจะเปิดคอสไปอีกฝั่งซ้ายนะให้ปีกซ้ายนะครับหรือจะผ่านบอลเข้ากลางแทงทะลุช่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไอเดียมันเยอะมากนะครับเห็นจากเทรนต์แล้วก็ลงมาไม่นานครับ ก็มีส่วนสำคัญเลยคือยิงประตูปลดล็อกโอ้โหลูกนี้ก็ กว่าจะได้ประตูนี้มันยากเย็นเหลือเกินนะครับ ลองมาดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนที่ก่อนที่เราจะได้ประตูนะครับ คือ มันเป็นลูกเตะมุมเนาะคอร์เนอร์นะครับโยนเข้ามา ฟานไดนะครับวันนี้กับโกนาเต้เนี่ยก็พยายามเหลือเกินนะครับจะโหม่งทำประตูจากลูกเตะมุมที่ได้ถึง13ครั้งนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยจะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่มาไม่สักกี่ลูกอะ 2-3 ครั้งที่ได้โหม่ง นะครับมีประตูเซฟได้โหม่งออก อะไรประมาณเนี้ยนะโหม่งเต็มๆฟานไดโหม่งเต็มเอ้ย โคนาเต้โหม่งเต็มๆก็ติดกองหลังออกอะไรเงี้ยลูกนี้ฟานไดก็เข้าไปแย่งโหม่งตรงกลางประตูนะครับบอลก็โดนทั้งฟานไดแต่อาจจะโดนไม่ดีมากฉลับมาทางเสาสองซึ่งซาร่าอยู่ซาร่าก็เข้าไปโหม่งในขณะที่ประตูเนี่ยจะออกมาสกัด บอลก็ฉลับนิดๆนะครับจะเข้าเสาไกลและ บอลเจ้ากรรมก็ชนเสาอีกแล้วนะครับ ชนเสาปุ๊บเด้งออกมาเข้าทางดิโอโกโชตา ซึ่งอยู่ถัดจากซาร่าอีกนิดเลยเสาประตูออกไปเสาสอง ซาร่าก็ จะเรียกว่าบรรจงก็ไม่ได้ก็ต้อง ลูกจวนตัวก็ยิงด้วยสัญชาตญาณแปนะครับพยายามจะให้มันเสียบ เสยใต้คานเข้าไป บอลเจ้ากรรมก็ชนคานอีก แล้วก็ไม่ใช่เหลี่ยมที่จะเข้าไปในประตูอ่ะท่านผู้ชมคิดดูแล้วกัน โอ้โหอ้าวชนเสร็จปุ๊บกองหลังเลสเตอร์เคลียร์มง1มง2มงไม่ดีครับหลุดมาทาง กรอบประตูทางที่ซาร่ากับไอ เมื่อกี้โชต้ายืนอยู่อะแต่หลุดออกไปไกลหน่อยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับเอ๊ะ เป็นแบ็คขวานะแต่ไปยืนด้านซ้ายไม่รู้มายังไง นะครับลูกนี้ไปเข้าทางปืนเต็มๆ เทรนต์ถนัดเท้าขวานะครับแต่ซัดด้วยซ้าย บอลนะครับเฉียดจักกะแล้ผู้รักษาประตูเลสเตอร์เนี่ยฉลับเข้าไปด้วยความแรงความแม่นยำไม่รู้แหละแม่นไม่แม่นตั้งใจไม่ตั้งใจแต่ลูกนี้คือซัดด้วยน้ำหนักที่แรง นะครับทำให้ตะปบบอลไม่ทันฉลับ ใต้วางจักกะแล้ผู้รักษาประตูเข้าประตูไป หลังจากนั้นก็นรกแตกสวรรค์เปิดทางนะครับสำหรับ ลิเวอร์พูลครับเทรนต์นะครับวิ่งดีใจสุดชีวิตนะครับถอดเสื้อโยนแล้วก็ไปดีใจที่มุมธงตรงหน้าแฟนบอลของลิเวอร์พูล ทีมเยือนที่ตามมาเชียร์แล้วก็ ที่แฟนบอลก็ดีใจนะครับชูไม้ชูมือเพื่อนๆก็วิ่งเข้ามากอดมาดีใจกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ คือนาทีนี้ผมว่ามันปลดล็อกนะครับ มันเขาเรียกว่า ความโกรธความโมโหที่เขาไม่ต่อสัญญาเนี่ยมันหายไปปลิดทิ้งเลยเทรนต์ก็ยังเล่นเต็มที่นะครับในฐานะนักเตะของลิเวอร์พูล ใส่เต็มทุกวินาทีและก็มีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับโดยเฉพาะลูกนี้ทำให้เรา ชนะนะลูกนี้ก็เป็นประตูโชนประตูเดียวที่เราชนะเลสเตอร์ ส่วนหลังๆก็มีให้เขาสวนมาบ้างเพราะเขาเปลี่ยนตัว ทั้ง ดักก้าลงมา โบนอเต้ลงมาก็มีเสียวๆ โบนอเต้ได้ชาร์จได้ยิงแต่ก็ไม่ตรงกรอบติดเซฟ ก็ จบไปนะครับก็ต้องกลับมาที่เทรนด์ว่า เป็นโจ๊กเกอร์ ตรงนี้มันไม่ใช่แค่โชคดีนะครับแต่มันหมายถึงมันทำให้ภาพรวมของการเล่นของทีมเนี่ยมันสมดุลนะครับมันก็เลยลุกได้เต็มที่นะครับแล้วก็จังหวะทีเด็ดทีขาดก็ยัง มีมากกว่าคนอื่นนะครับสุดท้ายก็จากซีโร่นะที่เรา หลายๆคนแบบกาหัวว่าเป็นคนทรยศก็กลับมาสู่ฮีโร่พา ทีมสู่แชมป์ได้อย่างที่ผมบอกอะ ถ้าลองหลุดเสมอหลุดแพ้นัดนี้ไปสิ ความกดดันมหาศาลได้แบบ มากกว่านี้แค่นี้ก็เล่นแกว่งแย่แล้วนะครับลิเวอร์พูลในช่วงท้ายท้ายซีซั่นที่จะเอาแชมป์เนี่ยไม่กี่แต้มเนี่ย แต่เล่นมันไม่เหมือนไม่สมเป็นทีมแชมป์เลยนะครับเชียร์ไปก็โอ้โหลุ้นไปพยายาม มึงจะเอากันไหมเนี่ยแชมป์เนี่ยเล่นกันอย่างเงี้ยนะครับยิงป๊อกยิงแป๊กเตะออก ยิงโอ้ย เบามั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ แต่สุดท้ายก็ชนะไปแบบ winning early นะครับ ถึงจะไม่สวยงามแต่สุดท้ายเนี่ยไอ้จิตวิญญาณของเป็นการเป็นผู้ชนะเนี่ยมันก็ยังสถิตอยู่กับทีมลิเวอร์พูล เพราะฉะนั้นมันถูกกำหนดมาแล้วครับว่ายังไงก็ต้องแชมป์ปีนี้ นะครับเพื่อเป็นการสั่งลาทั้งเทรนต์เองหรือผู้เล่นอื่นๆรวมถึงเป็นการ เปลี่ยน generation นะของนักเตะเนี่ยไปสู่ยุคของอาร์เนอร์โดยแท้จริง แล้วก็เปิดหัวได้ดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าภารกิจแรกอาร์เนอร์เนี่ยได้แชมป์เขาก็ดีใจอะนะครับแต่ถ้าจะให้ดีใจแล้วก็สมภาคภูมิกว่านั้นนะก็คือการให้เขาจะทำให้ลิเวอร์พูลได้มาอีกแชมป์หลังจาก สิ้นสุดฤดูกาลนี้อันนั้นแหละจะเป็นฝีมือของเขาเขาเรียกว่าเต็ม 100% อันนี้ก็ถือว่าเป็นฝีมือของอาร์เนอร์เขาเรียกว่า ได้ ผลงานอ่ะมันเป็นของเขาเนี่ยอย่างผมบอกผมว่าประมาณสัก 80% นะครับ 70-80% แต่ว่ามันก็ต้องให้เครดิตที่คล็อปปั้นทีมมาจนถึงณตอนนี้นักเตะที่คล็อปคัดสรรแล้วก็ปลูกฝังจิตวิญญาณแห่ง เครื่องจักรสีแดงไว้เนี่ยนะครับมันก็ต้องให้เครดิตตรงนั้นสักหน่อยหนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นยุคของเขาแล้วนะครับก็ ไม่น่าพลาดนะครับแมตช์หน้าถ้าให้ดีก็รวมพลังกันเป็นแมตช์ชิงชนะเลิศไปเลยนะครับเจอกับสเปอร์ในบ้านเนี่ย มีอะไรใส่ให้เต็มที่นะครับชนะก็คือแชมป์แล้วครับ <laughs> ผมก็คงจะไม่คาดหวังว่าให้อาร์เซนอลเนี่ยมาแจกแชมป์ให้เรานะครับถ้าอาร์เซนอลหลุดไปเนี่ยก็คือยังไงซะเราก็แชมป์แต่ว่า ทางที่ดีไม่ต้องคิดตรงนั้นนะฮะในบ้านเล่นให้สมศักดิ์ศรีเล่นให้ดีที่สุดและเอา3แต้มมาให้ได้นั่นแหละจะเป็นแชมป์แห่งความภาคภูมิใจ นะครับก็ยินดีกับแฟนๆลิเวอร์พูลทุกท่านด้วยแต่เชียร์ลิเวอร์พูลช่วงนี้เนี่ย ช่วงปลายฤดูกาลที่จะเอาแชมป์เนี่ยเพียงไม่กี่แต้มเนี่ยทำไมมันเหนื่อยเหนื่อยนะครับ <laughs> ก็ เอาละตอนนี้ผมว่า ไม่ต้องเครียดแล้วครับยังไงก็แชมป์ยังไงก็แชมป์นะครับเตรียมฉลองกันไว้ได้เลยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะสำหรับ เรื่องอื่นๆ อยากจะพูดเหมือนกันทั้งการลุ้น top 4 หรือ top 5 เนี่ยมันเข้มข้นมาก หรือแหมเพื่อนบ้านของเราเนี่ย ไม่เอาอะไรแล้วนะครับ อริตัวร้ายศัตรูที่น่ารักเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เตรียมนะครับ เตรียมเขาเรียกว่าทุบหม้อข้าว เอาแชมป์ยูโรป้ามาให้ได้นะ ทีมในลีกนี่ไม่ต้องสนใจคือไม่เอาแล้ว เดี๋ยวมาคุยกัน นะในคลิปต่อๆไปวันนี้ <sighs> โล่งอกสบายใจแชมป์อยู่ในมือแน่นอนครับผม ลุย